สวัสดีค่ะพบกับรายการใหม่ของแม่นะคะคิ้มว่าคุ้มรายการที่จะเอาสิ่งดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้อะไรต่างๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรามารีวิวให้ดูอะไรดีอะไรคุ้มแม่จะเอามารีวิวทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างวันนี้เรานำเสนอข้าวผัดปูเนี่ยสองคนในบ้านที่จะผัดอร่อยก็คือพี่สาวของแม่แล้วก็พี่นัทหลานของแม่นะคะคนโตอันนี้ใช้ปูจาก เจ คิว ปูม้านึ่งเนี่ยเลิศแล้วที่เลิศกว่านั้นก็คือกระทะกระทะเนี่ยมันจะต้องเป็นกระทะที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็นำความร้อนได้ดีมากๆเนี่ยเห็นปะดูไข่ดูดูดูไข่ดูไข่มันต้องฟูๆอย่างนี้บางที่เนี่ยกระทะไม่ได้เนี่ยนะจบเลยนะข้าวที่ผัดลงไปก็จะแฉะเกินไปโอ้นี่นี่ผัดอย่างนี้เลยนะคะปรุงเข้าไปอยากให้กระดกกระทะโชว์หน่อยพี่นัทพี่นัทเนี่ยทำเก่งมากเพราะว่าพี่นัทไปฝึกกับซีฝูที่ร้านแยงซีเกียงตรงนิมมานซอยห้าเชียงใหม่เนี่ยอยู่กับปีเขาคือศิษย์เอกและศิษย์คนเดียวเพราะนอกจากนั้นไม่มีใครแล้วไม่มีใครไปเรียน <laughs> เปล่าแกไม่รับศิษย์นะคะนี่ไหมอาหาร
ใส่กุ้งใส่ปู
อ่าแล้วเราก็จะใส่ปูลงไปเด็ดตรงนี้โอ้นี่แล้วมันมีกลิ่นไม่ไหม้นะรสแล้วที่สูตรของมันจริงๆสำหรับคนที่กินน้ำมันหมูได้นะคือต้องใส่น้ำมันหมูมันถึงผัดข้าวถึงจะได้หอมนี่เสร็จแล้วอะเสร็จแล้วค่ะคุณอะไม่ถึงสามนาทีข้าวผัดเสร็จแล้วอะคุณ เลิศและปูอ่ะกระทะต้องดีข้าวต้องดีปูต้องดีอีปูเนี่ยคือปูม้านึ่ง เจ คิว ปูม้านึ่ง กระป๋องเนี้ยไซส์ประมาณทักเกือบเกือบ เกือบเกือบครึ่งโลอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบพันห้ากระทะเนี่ยนะกระทะเนี่ยดูเด็กข้าวไม่ติดกระทะเลยเห็นป่ะเนี่ย คือใช้แบบว่าใช้ได้ทั้งเตาไฟฟ้าเตาแก๊ส แต่ที่บ้านเนี่ยเป็นเตาจีนเตาฟู่อย่างเงี้ยแล้วดูปูดิเนื้อปูดิดูดูเนื้อปู โอ้ เนื้อปูเนื้อปูโอ้ยล่วงออกมาหมดถามว่าทำไมมันใหญ่มากมันอยู่ร่วมกันไม่ได้ดู ทำออกปาก อร่อย อร่อยมากมาก ติดตามรายการ คิ้มว่าคุ้มได้นะคะจะลงให้ดูบ่อยๆอะไรที่ดีอะไรที่คุ้ม ถูกต้องดีแพงต้องคุ้มอยู่ในรายการนี้คิ้มว่าคุ้มฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ